อ้าวเจริญพรยาย อยู่อยู่บ้านนี้เหรอ
จ้ะ
อยู่กี่คนน่ะ
อยู่กันสามคนจ้ะ
สามคนนะ
จ้ะ
ใครบ้างสามคน
ที่จริงอยู่คนเดียวในลูกเขามาเป็นเพื่อนอยู่จ้ะ
อ๋อ แล้วยายอยู่คนเดียว
จ้ะพ่อก็ตายพ่อก็ตายไป
อ๋อ
เราก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อน
อืม อืม วันนี้ฉันมาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์นะมีของมาแจกนะ อ่าเอาของมาเอาของมาแจกเอาของมา อ้าว เอาของมา เอา เอาข้าวสองถุงมา เอาวางหน้าเลยวางวางหน้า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 วางวางข้างล่างข้างล่างวางวางวางได้เอาวางเอาน้ำมาน้ำ เอาน้ำ เอา น้ำตาล แล้วก็น้ำมันแล้วก็น้ำส้ม อ้าว
มาโยนมา
บะหมี่กับเส้นหมี่นะยายนะบะหมี่กับเส้นหมี่ อ้าวมีไข่ ไข่แล้วก็ มีสบู่กับ
ผมก็
ผงซักฟอกนะยายนะยายก็เอาไปใช้นะ ได้ อ่าไปแล้วนะยายนะ อ่า อ่าเจริญพรโยมอยู่นี่เหรอ
ค่ะ
อยู่กี่คนเนี่ย
อยู่ห้าคนค่ะ
ห้าคนเหรออ๋อใครบ้างห้าคน
ก็มี
โยม
แล้วก็แฟน
แฟน
ลูกสาวลูกเขยแล้วก็หลานคนหนึ่ง
ก็เคยเคยหลานคนนะอ๋อห้าคนนะแต่วันนี้อาตมามาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์นะก็เอาของมาแจกโยมนะอ่ามีของมีโครงการปันน้ำใจอ่าเอามาเอาข้าวมา อ่าเอาข้าวมาเอาวางวาง เอาข้าวสองถุงเอาน้ำ น้ำ น้ำสองแพ็ค เอาน้ำมันมีน้ำมันมีน้ำตาล นะมีน้ำส้ม น้ำส้มสายชู อ่ามีบะหมี่มีเส้นหมี่นะมีไข่เอาไข่ไข่วันนี้ไข่
ไข่ตรงนี้
ไข่ อ่าถือว่าไข่แล้วก็
ไม่ทำงาน
สบู่แล้วก็ผงซักฟอกนะอ่าเดี๋ยวเอาไปใช้นะอ่าไปแล้วนะโยมนะอ่า อ่าเจริญพร อยู่กี่คนนะโยม
สามคน
อยู่นี่สามคนเหรออ๋อและใครคนน่ะ
ลูกชาย
ลูกชายนะอ๋อวันนี้อาตมามาจาก ศูนย์ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์วัดเจ็ดในนะรู้จักไหมวัดเจ็ดนะวันนี้ก็มีของมาแจกให้โยมนะ เป็นโครงการปันน้ำใจ นะมีของมาแจกนะอ่ะเอาของมา อ่ามีข้าวสารข้าวสารสองถุง นะเอาข้าวสารมา อ่าโยมรับได้เอาข้าวสาร
รับระวางไว้
เอาวางไว้ข้างหน้านี่โยมโยมวางข้างหน้านี่
ก็เลยวางนี่เลย
ข้างหน้าเอาวางอ่าข้าวสารมีน้ำ น้ำสองแพ็ค อ่าเส้นหมี่ แล้วก็บะหมี่ มีน้ำตาล มีน้ำส้มมีน้ำมัน แล้วก็มีไข่นะมีไข่ กาสบู่
ก็
ผงซักฟอกนะโยมเอาไว้ใช้นะ อ่า ไปก่อนนะโยมนะอ่า โยม โยม มีใครอยู่ไหม ลงมาหน่อย ลงมาหน่อย อ่านั่งนี่ก็ได้นั่งนะนั่งบนบันไดเนี่ยอยู่กี่คนเหรอ
สองคนค่ะ
สองคนกับสามีเหรอ
จ้ะ
อ๋อ อยู่กันสองคนแล้วทำงานอะไรอ่ะ
แฟนหนู ทำงานที่แฟร์
อ๋อ
ส่วนหนูไม่ได้ทำ
ไม่ทำนะ
ช่วงโควิดเขาสั่งหยุด
อ๋อเขาหยุดงานสั่งหยุดงานไปแล้ว
จ้ะเขาสั่งหยุดเพราะมันไม่มี
อืมอ่าเดี๋ยวอาตมามีของมาให้นะโยมนะ
จ้ะ
เอาของมาเอาข้าวสารมาข้าวสารมา อ่าข้าวสาร อ่าวางวางวางนี่ก็ได้วางนี่อ่าวางวางได้ อ่าข้าวสารมา อ่าน้ำ มาเอาน้ำไปนะ เอาน้ำไปสองแพ็คนะโยมนะ
จ้ะ
อ่ามา น้ำมานี่เป็นน้ำมันน้ำส้มแล้วก็น้ำตาลนะ อ่าของใช้ พื้นฐาน อ่านี่ก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะกับเส้นหมี่นะอ่า เนี่ยของเขาบริจาคมาอาตมาก็เอามาแจกนะจะอ่ามีไข่ไก่กับ สบู่แล้วก็ผงซักฟอกอ่าเอาไปใช้ได้นะ
ชอบนะ
จ้ะ
อ่า
ไปไก่ แบ่งกันกินจะกินคนเดียวนะ
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
เออ
อ่าไปก่อนนะโยมนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า อ่าเจริญพร โยมอยู่นี่เหรอ
จ้ะ
อ๋อ
คนเดียวจ้ะ
อยู่อยู่คนเดียวเนี่ยนะ อ๋อหลังโยมอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
จ้ะ
เอออ๋อบ้านหลังเล็กจัง <laughs>
ตังค์น้อย
จ้ะอาตมามาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมวาทิพย์เจ้าเจ็ดในนะโยมนะวันนี้ก็มีของมาแจกโยมนะจะเอาของมาแจกมามา อ่ามีข้าวสารมาแจกนะอ่าข้าวสารไปสองถุง อ่าเอาข้าวสารไป
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนไม่เป็นไร
เอาข้าวสารมา เอาน้ำมาน้ำน้ำ เอาน้ำไปสองแพ็ค น้ำไปสองแพ็ค น้ำไปสองแพ็ค น้ำไปสองแพ็คเอาอ่าน้ำมันน้ำส้มน้ำตาล
มันชื่อน้ำตาล
น้ำส้มน้ำตาลแล้วก็บะหมี่กับเส้นหมี่นะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆแล้วก็เส้นแล้วก็เส้นหมี่ ไข่ไก่ นะไข่ไก่ก็มีสบู่นะเอาเอาเอาข้าวสารมาอีกถุงหนึ่งให้ยายแกยายก็อยู่คนเดียว มามามาเอาเอาข้าวสารไปอีกถุงหนึ่ง อ่าข้าวสารเพิ่มไป
อืมได้นะ
อ่า ได้ ไปก่อนนะยายนะ
จ้า
อ่า
จ้า
อ้าวเจริญพรอยู่นี่เหรออ๋อ อ๋อเลยเดี๋ยวหลบมาทางนี้หน่อย วันนี้นมามาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมนะก็มีของมาแจกโยมนะเป็นโครงการปันน้ำใจ นะอ้าเอาของมา เอาของมา เอาข้าวสารไป เอาข้าวสาร เอาเอาวางไว้วางไว้ก่อนวางไว้วางข้างล่างข้างล่างนี่ข้างล่าง ข้างล่างอ่ามาน้ำเอาน้ำมา น้ำมาสองแพ็ค อ่าน้ำสองแพ็ค อ่ามามา นี่ก็เป็นน้ำตาล มีน้ำตาลน้ำมัน อ่า แล้วก็น้ำส้ม อ่ามา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับเส้นหมี่นะอ่ามาของบริจาคมาก็ เอาบริจาคต่อไปอ้าวไข่ไก่ สบู่แล้วก็ผงซักฟอกนะเอาไปใช้นะ อ่า อ่าโอเค เดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะ